เอาดินกบให้ทั่วเลยจ้ะเด้อ ใส่ อัปเดต นี่มื้อวานนี่ปลูกค่ะ สองต้นก็สดชื่นดีจ้ะ เดี๋ยวหากระถางอีกกันเด้อค่ะเด้อ จิ้มเอาต้นพริกกันเนาะ จ้า นี่มื้อวานนี่ปลูกค่ะ สองต้นก็สดชื่นดีจ้ะ เดี๋ยวหากระถางอีกกันเด้อค่ะเด้อ เอาจ้า มันสิใหญ่ได้กินบ่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอาน้ำลงไปแล้วค่ะ ต้นพริกเกตา นี่มื้อวานนี่ปลูกค่ะ สองต้นก็สดชื่นดีจ้ะ เดี๋ยวหากระถางอีกกันเด้อค่ะเด้อ ลงไปแล้วค่ะ ต้นพริกเกตา ปลูกพริก ผักสวนครัวจ้า ไว้กินจ้า บ่ต้องซื้อเพิ่น ที่การชำก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่มื้อวานนี่ปลูกค่ะ สองต้นก็สดชื่นดีจ้ะ เดี๋ยวหากระถางอีกกันเด้อค่ะเด้อ นี่มื้อวานนี่ปลูกค่ะ สองต้นก็สดชื่นดีจ้ะ เดี๋ยวหากระถางอีกกันเด้อค่ะเด้อ ปลูกพริกอีกกันนะ อันนี้ตายแล้ว ปลูกอีกจักต้นกันเด้อ เอาดินใส่คือเก่า วิธีการชำ จิ้มเอาต้นพริกกันเนาะ เอาจ้า มันสิใหญ่ได้กินบ่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอาน้ำดีค่ะ โปรดติดตามตอนใหม่ได้จ้า นี่ปลูกออกมาก็จะลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวยายเต่าสิอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่าจ้า เอาดินใส่ให้เต็มกระถาง ปลูกใส่กระถางเด้อค่ะเด้อ เบี้ยบักพริกมันหลาย ปลูกขยายไว้ถ้ากินจ้า ขอบคุณค่ะ วิธีการปลูกต้นไม้ ต้นพริก เฮาบ่มีที่น้อ น้ำรดต้นให้มันชุ่มฉ่ำจ้า เอาดินใส่ให้เต็มกระถาง ปลูกใส่กระถางเด้อค่ะเด้อ เบี้ยบักพริกมันหลาย ปลูกขยายไว้ถ้ากินจ้า วิธีการชำ หากระถางมาปลูกดีค่ะ โปรดติดตามตอนใหม่ได้จ้า นี่ปลูกออกมาก็จะลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวยายเต่าสิอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่า วิธีการชำ น้ำรดจักหน่อยเนาะค่ะ มันสิได้กินบ่จ้า โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ ที่ปลูก เฮาต้องปลูกใส่กระถางจ้า ฝาเขียว ดีค่ะ โปรดติดตามตอนใหม่ได้จ้า นี่ปลูกออกมาก็จะลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวยายเต่าสิอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่า เอาดินกลบให้ทั่วเลยจ้ะเด้อ ใส่ อัปเดต วิธีการปลูกต้นไม้ ต้นพริก เฮาบ่มีที่ จิ้มหู วิธีการชำ เอาดินกลบให้ทั่วเลยจ้ะเด้อ ใส่ อัปเดต ใช้การปลูกต้นไม้ ต้นพริก เฮาบ่มีที่ไว้กินเองจ้า เอามาไว้ในนี้ ปลูกพริกให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้า อันมัน เอาน้ำรดให้มันสดชื่นจ้า แล้วก็บีบลงจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ชำพริกจ้า เอาดินใส่ให้เต็มกระถาง ปลูกใส่กระถางเด้อค่ะเด้อ เบี้ยบักพริกมันหลาย ปลูกขยายไว้ถ้ากินจ้า จ้า เอาดินใส่ให้เต็มกระถาง ปลูกใส่กระถางเด้อค่ะเด้อ เบี้ยบักพริกมันหลาย ปลูกขยายไว้ถ้ากินจ้า เอาน้ำรดจักหน่อยเนาะค่ะ ไว้กินเองจ้า เอามาไว้ในนี้ ปลูกพริกให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้า อันมันหด เอาน้ำหดจักหน่อยก่อนจ้า เอาน้ำรดจักหน่อยเนาะค่ะ มันสิได้กินบ่จ้า โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ การปลูกพริกก็เสร็จสิ้นเด้อค่ะเด้อ เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดี จิ้มหัวจ้า มันสิใหญ่ได้กินบ่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอาน้ำจิ้มเอาต้นพริกกันเนาะ จิ้มหัวจ้า มันสิใหญ่ได้กินบ่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอาน้ำเนาะ น้ำรดต้นให้มันชุ่มฉ่ำเนาะ น้ำรดต้นให้มันชุ่มฉ่ำ ปลูกพริกอีกแล้วนะ อันนี้ตายแล้ว ปลูกอีกจักต้นก็ได้ เอาดินใส่คือเก่า วิธีการปลูกต้นไม้ ต้นพริก เฮาบ่มีที่หด เอาน้ำหดจักหน่อยกัน จิ้มลงไปเป็นรู หยัดลงไปค่ะ เอาจ้า มันสิใหญ่ได้กินบ่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอาน้ำ จิ้มลงไปเป็นรู หยัดลงไปค่ะ จ้า